แต่ละรังก็ ประมาณกิโลกว่าๆครับผม4 รังก็4 กิโลครับผม กิโล500ก็ได้ 2,000ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ครับวันนี้ก็ รังที่4แล้วนะครับผม กับต้นนี้นะครับ ดูกันครับผม นี่ครับต้นนี้ครับ บนยอดเลยครับผม อยู่กิ่งเล็กมากนะครับผม นี่ครับต้นนี้ครับ กล้องมองไม่เห็นเลยครับผม เดี๋ยวต้องไปดูกันด้านบนนะครับผมลมก็แรงครับ กิ่งก็เล็กนะครับผม เดี๋ยวต้องตัดลงมาด้านล่างครับผม เดี๋ยวก็มาดูกันด้านล่างนะครับ กิ่งมันเล็กเกินครับ ครับผมตอนนี้ก็พร้อมขึ้นแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม รอบนี้ก็รองเท้าเหล็กเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีการขึ้นรองเท้าเหล็กด้วยนะครับผม ครับเดี๋ยวไปเจอกันด้านบนเลยนะครับ ครับลุยกันเลยครับ ต้นลื่นครับ มันกระสอบมากันนี่ ครับสวยมากครับผม ต่อแดงครับ นี่ครับผม ตัวต่อแดงครับเป็นแบบนี้นะครับ ตัวต่อแดงครับ ผลงานวันนี้นะครับผม4 ลังนะครับ นี่3 ลังนะครับผมอีก1 ลัง กลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ผลงาน3 ลังครับ วันนี้ได้4 ลังนะครับผมกับชุดนี้ครับชุดใหม่นี้นะครับผม นี่ครับ ชุดเดียวสบายเลยครับผม หาต่อได้ วัน5 ลังก็สุดยอดแล้วครับผม นี่ครับ ถ้าโตกว่านี้ก็ได้เยอะนะครับผม อันนี้ก็แต่ละลังก็ ประมาณกิโลกว่าๆครับผม4 ลังก็4 กิโลครับผม กิโล500ก็ได้ 2,000 ครับผม นี่ครับ ต่อแดงนะครับผมใครไม่เคยเห็นดูครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับอันนี้หลังต่อแดงครับ ต่อหัวเสือกันนี้ครับ หางตัวจะเหลืองนะครับผม สำหรับต่อแดงนี่ จะเหลืองเยอะครับผม เหลืองตรงหัวครับหลังแล้วก็ ตรงตูดครับผม นี่ครับตัวต่อแดงนะครับผม สวยๆนะครับ นี่ครับใน1วันครับผม หาคนเดียวนะครับวันนี้ครับ4ลังนะครับผม ถ้าหาอีกก็ได้อีกครับผม แต่คงขึ้นไม่ทันนะครับผม วันนี้ได้ขึ้นได้4ลังครับผม ครับ ครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆนะครับผม ครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมตลอดมานะครับผม